มาละโวยโอมาละวะพอถึงเวลาสองเกลือก็ต้องมา สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเราสองเกลือมาแล้วครับผมบังดลดลมนัสกาเจครับ
สวัสดีครับ ผมน้าหมูครับ สุรัตน์อตะครับ มาพบกับเราสองคนทุกวันอาทิตย์นะครับ เวลา สี่โมงถึง ห้าโมงเย็นในรายการเกษตรทำกินกับหนังสือพิมพ์คุณภาพ
KOM CHAD LUEK นะครับช่วงแรกบอกเล่าข่าวเกษตรซึ่งวันนี้เรามีเรื่องราวที่จะมาเล่าสู่กันฟังล้วนแต่น่าสนใจนะครับแต่ว่าก่อนอื่นนั้นนะหมูนะ
นั่งดีกว่า
เราขอนั่งก่อนผมเตรียมเก้าอี้มาแล้วนะครับ
เออ เมื่อย
นะครับ
ไอ้นี่มันเก้าอี้ตกปลาบังดลหรือเปล่า
ครับอ่าใช่ครับอ้าวข่าวแรกในวันนี้ขึ้นมาถ้าเกิดว่าเราไม่ติดตามสถานการณ์แล้งนี่ก็ รู้สึกว่าจะตกประเด็นข่าวเกษตรแล้วนะครับ
โอ้ใช่ใช่ช่วงนี้เนี่ยยังไงก็ต้องแล้งนะครับ
ใช่ครับเพราะปีนี้เนี่ยเป็นในรอบหลายสิบปีซะทีเดียวที่ แล้งนั้นมาเร็วเหลือเกินนะครับทำให้กระทบต่อภาคการเกษตรและการประมงอย่างใหญ่หลวง
อาทิตย์ที่แล้วบางดลผมไปอีสานมา
ครับ ครับ
ไปตลอดอีสานเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมครับ พื้นนาเนี่ยข้าวบางพื้นที่กำลังเริ่มจะเก็บเกี่ยวแล้วนะ
อืมข้าวนาปีนะ
ยืนแห้ง ข้าวนาปียืน
ครับ แห้ง
แห้งตายเลย ยืนต้นแห้งตายเลย
อืม
แล้วก็ดินนี่เริ่มแตกระแหงแล้ว นี่
ครับ
เริ่มต้นฤดูแล้งนะ
ครับ
นี่อีกโหมีนาเมษาอีกกี่เดือนเลยนี่บางดล
นี่ ภาคอีสานเขาจะเก็บเกี่ยวแต่ว่าภาคกลางจะเริ่มทำนาปรังแล้วไอ้นาปรังนี่ก็มีปัญหาปัญหาตั้งแต่นาปีคือว่าฝนทิ้งช่วงมานาปีก็แห้งแล้ง
ครับ อืม ครับ อืม
นาปรังก็จะทำไม่ได้นะครับ
เพราะว่าอ่างเก็บน้ำทุกอ่างเขื่อนทุกเขื่อนเดี๋ยวนี้น้ำน้อยมาก
ใช่ ผมน่าเป็นห่วงที่รัฐบาลบอกเมื่อไม่กี่วันหลังจากที่ ไม่ยอมรับตัวเองมานานนะครับว่าเราเสียแชมป์ส่งข้าวไปแล้วนะครับ
อืม
ล่าสุดนี้บอกว่าปีหน้านี่เราจะกู้คืนเอาแชมป์คืนจะส่งข้าว
อืม
ปีละไม่ต่ำกว่า แปด แปดล้านตัน
ที่บางดลบอกก็นั่นเป็นเป็นเป้าหมาย แต่ปัญหามันอยู่ที่น้ำครับบางดล
ก็ใช่มันมันไม่ใช่ที่น้ำแล้วนะหมูนะ
อ่า อืม
เราจะส่งให้ใคร
อ่า
ในต่อเมื่อไอ้ประกันราคานั้นแพงกว่าชาวบ้านนะครับ
อืม
แต่อีกอย่างหนึ่งที่น่าน่าเป็นห่วง
อืม
จะเอาข้าวมาจากไหน
อืม
เพราะตอนนี้แล้งเพราะว่าหลายจังหวัดนั้น
ครับ
งดส่งน้ำแล้ว
ก็ใช่ไง
เขื่อนต่างๆนี่งดส่งน้ำและประกาศ
เห็นมันมีที่ไหนนะ ที่บางดลมีข้อมูลมาเนี่ย
ก็มีก็ก็มีที่เขื่อนเพชรนะคือโครงการ
อ๋อ
ส่งน้ำและบำรุงรักษาเพชรบุรีอยู่ที่
อ๋อ
จังหวัดเพชรบุรี
ครับ
ตอนนี้
เป็นไง
ประกาศแล้ว
ว่า
ว่าตั้งแต่วันที่สิบสอง ธันวาคมนี้ จะงดการส่งน้ำคลองหนึ่งคลองสามซึ่งปกติเนี่ย
อืม
ช่วงเก็บเกี่ยวนาปีเนี่ยเขาจะงดกันอยู่แล้วแหละนะแต่ปีนี้เนี่ยมันจะงดถึงนู่นอ่ะ
อ๋อครับ
ปลาย
อืม
มกรา
อืม
ปลายมกราและจะงด น้ำสำหรับการทำนารอบสองคือนาปรังเนี่ยนะ
ครับ
เพื่ออะไรรู้ไหม
อืม ก็อยากจะรู้เหมือนกันเนี่ย
ก็เพื่อว่าจะเก็บน้ำนี่แหละครับท่านผู้ชมครับจะเก็บน้ำเพื่อใช้หน้าแล้งในปี
อืม
สองพัน ห้าร้อย ห้าสิบหก
อืมอืม
ปีหน้านู้นแหละครับเพราะตอนนี้ขึ้นมา
อ๋อ ครับ
มันไม่เคยมีน้ำแล้วล่ะและก็มันไม่ใช่ที่เพชรบุรีอย่างเดียวนะครับ
อืม ครับ
ยังมีที่เขื่อนลำปาว
โอ้อีสานกาลเขื่อนลำปาวอยู่ที่กาฬสินธุ์เขื่อนลำตะคองเขื่อนลำรับเลย
อ่ากาฬสินธุ์ใช่ใช่โครง ครับใช่
ตอนนี้เนี่ยอีสานทุกอ่างนะครับบางดนเขางดเรื่องน้ำเพื่อการเกษตรแล้วเอาเฉพาะ
ครับ
น้ำอุปโภคบริโภคแล้วก็น้ำเพื่อพืชแค่อายุสั้น
อืม ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นพืชอาชีพหลักในตอนนี้งด
ครับคราวนี้ที่เขื่อนลำปาวเขาเรียกว่าเครื่อง
อืม
โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาวที่จังหวัด
ครับ
กาฬสินธุ์
ครับ
เนี่ยเราจะปิดวันสองวันนี่แหละ
อืม
วันที่สิบสองนี่ก็งดให้น้ำแล้ว
ใช่
ซึ่งที่จริงขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่างดให้น้ำก็อย่างที่บอกแหละคืองดในเป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวก็งดไปก่อนแต่รอบนี้งดยาวนะฮะนะหมูนะ
อืม ครับ ครับ
งดนู่นแหละยังไปถึง อ่า เกือบ ปีหน้านู่นนะ
ปีหน้าโน้นอืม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 
อ๋อปีหน้านู้นแหละครับเอ่อแล้วก็ ที่สำคัญจะงดในการทำนาปรังเช่นกันจะไม่ส่งน้ำแล้วนะ
ครับ อืม อ
จะต่อืไปนี้ขึ้นมาเขื่อนลำปาวนั้นจะไม่ส่งน้ำเพื่อ
ม
การทำนาและก็เพื่อการประมง
อืมอันนี้
เพราะว่า
ครับ
อ่าเพราะว่า ต้องปล่อยน้ำวันละแค่สี่ล้านลูกบาศก์เมตร
อืม
ที่ปล่อยนี่นะปล่อยเพื่ออะไรรู้ไหม
ครับ
ก็ปล่อยเพื่อที่จะ
น้ำกินน้ำใช้
ไม่ใช่
อ่า
ปล่อยเพื่อที่จะ รักษาระบบนิเวศของเขื่อนเท่านั้นเองให้มันเกิดความอย่าให้แห้งผากนะนะ
อืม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 
อ่าฉันก็ถ้าเกษตรกรเนี่ย
ครับ
มีปัญหาก็ควรที่จะหาภาชนะไอ้น้ำเล็กๆน้อยๆเนี่ย
อืม
เก็บไว้รองรับเพื่อใช้
ครับ
ในครัวเรือนไม่ใช่เพื่อการเกษตรนะครับ
อืม
นี่นะครับคือปัญหาของภัยแล้งในปีนี้นะครับรู้สึกว่าน่าเป็นห่วงเหลือเกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้าวเรื่องพืชอื่นๆที่ต้อง
อืม
การเกษตรนะต้องใช้น้ำนะครับ
ครับ
นี่นะครับต้อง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 ประหยัดนะครับ
ก็ก็ต้องต้อง ติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดนะครับ
ครับต้องต้องติดตามต่อติดตามต่อไปนะครับว่า
อ่า
เกษตรเราจะเป็นอย่างไรกันแน่
อืมเห็นบอกว่าทางทางใต้อะไรนะนอกจากเอ่อข้าวแล้วยังมีอะไรนะที่จะนะเนี่ยนอกจากเด่นเลย
ยางพาราอ๋อมีเรื่องหนึ่งอ๋ออันนี้ขึ้นมาหลังจากที่ครม.ปูสามเนี่ยคลอดออกมา
อ่า อืม อืม ครับ
ทำให้ แกนนำยางพารานะแกนนำพวกสมาคมสหพันธ์ยางพาราเนี่ยเริ่มออกมาเคลื่อนไหวแล้วครับ
อืม อืม ครับ
คือไม่ใช่เคลื่อนไหวหรอกก็ตั้งความหวังว่า รัฐมนตรีคนใหม่รัฐมนตรีช่วยการเกษตรคนใหม่
คุณยุทธพงศ์จรัสเสถียร
ครับ
อืมก็บอกว่าจะสานต่อนโยบายเดิม
ใช่ เป็นสสแต่แถวอีสานนะครับ
อ่า อุดรธานีอ่า
อ่าสารคามสารคามนะครับเป็นมหาสารคามครับ
อ่าเหรออ่ะ อืม
ตอนนี้แหละชาวสวนยางเนี่ย เขาบอกว่าฝากความหวังไว้กับ รัฐมนตรีคนใหม่คือยุทธพงศ์เนี่ยนะครับว่าช่วยติดตามดูแลหน่อยไอ้งบประมาณที่ยังเหลืออยู่นะ เอามาใช้เพื่อแก้ปัญหายางพารา
อืม
จากนั้นขึ้นมาก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่ารัฐมนตรีคนใหม่คือ ที่ดูแลองค์การสวนยางด้วยจะมาดูสกยเนี่ยให้ ดูแลในเรื่องของราคายางพารา ตามที่งบประมาณที่เหลืออยู่นะครับ
โอ้ยฟังบางดนเล่านี่มีแต่ข่าวเลวร้ายทั้งนั้นเนี่ยผมนี่ฟังแล้วรู้สึกท้อใจเนี่ยเป็นเกษตรกรเนี่ยมีข่าวดีๆบ้างป่ะเนี่ย
อืม ครับ ม
เอีอ
ก็เตรียมไว้นะหมูก็มีอยู่ไม่ใช่เหรอผมก็มีคือมี
อืม ก็เอาของ
เรื่องตอนนี้นะสมจุก
เออ โอ้ส้มจุกโอ้
นะหมูรู้จักไหมสมจุก
บ้านผมแต่ก่อนปลูก
อ่า
ทางใต้เนี่ยรู้จักเลยส้มจุกเนี่ย
ใช่สมจุกนี่รูปร่างคล้ายๆสมเชงนะครับคือกลมๆแต่หัวนี่จุก
อ่า อ่า มันจะมีจุก
อ่าสมัยเด็กๆเนี่ยตามสถานีรถไฟเทพาจะนะอ่าหาดใหญ่เนี่ยเขาจะ
อ่า โอ้ แหล่งปลูกก็เลยแต่นั้นอ่ะอ่า
อ่าเขาจะเอาไอ้ลวดอ่ะ
เป็นพวงอ่า
อ่าลวดไปรอยที่หัวจุกมันอ่ะอ่าหัวจุกนี่คล้ายคล้ายเต้านมนะ
อ่าอ่า อ่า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 
อ่า เขาจุกก็เสียบแล้วก็มาขาย
อืมบางพูดให้เห็นภาพเลยอ่า
แล้วก็ <laughs> แล้วก็
แล้วเป็นไงเป็นไงส้มจุกตอนนี้เดี๋ยว
ก็ ระยะตอนหลังนี่ไม่มีเลย
ก็นั่นไง
เกือบสูญพันธุ์แล้วนะ
เออ
ทั้งที่อร่อยมากหวาน
อืมใช่
ตอนนี้ก็ที่หาดใหญ่เขาเริ่มฟื้นนะนะฟื้นปลูกใหม่แล้วก็อ่าที่อำเภอฉลุง
อ๋อที่ไหนที่ไหนที่ไหนอยู่ตรงไหน
อีกที่ตำบลฉลุง
อ๋อ เออ
อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาคือเกษตรกรรายหนึ่งคือคุณธีรพงษ์ ทองวงครับ
ครับ
ปลูก
อืม
ก็เริ่มปลูกขายได้สี่ปีแล้วตั้งแต่ตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยปรากฏคนชอบมากราคาไม่เคยต่ำกว่ากิโลละกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทเลย
อ๋อ อืมอืมอืม
ตอนนี้แกก็เลย ขยาย
อืม
ขยายพื้นที่ปลูกเพราะมีเท่าไหร่ ขายได้หมดนะครับ
อ๋อใต้เนี่ยดังนะมีส้มจุกดังแล้วก็มีส้มอะไรนะ
อ่าเดิม ครับ สมจุกอ่า โชกุนอ่าโชกุนอ่าที่เบตงครับ
ส้มโชกุนที่เบตงนี่แหล่งก็คือพื้นที่ก็ลด
ใช่ใช่ใช่
เยอะเหมือนกันเนี่ยโอ้โห
อ่าตอนนี้ขึ้นเออตอนนี้เขาบอกว่าปีหนึ่งเนี่ยนะ
อืม
เขาจะเก็บได้อยู่ประมาณ อ่าหลายตันซะทีเดียวลองคิดดูดิ
ครับ
แล้วก็เขาทำให้เขาขยายเพิ่มนะขยายเพิ่มตอนนี้จากเดิมที่ก็
อืม
พันกว่าต้นตอนนี้ก็เริ่มเป็นสองพันต้นนะนะ
อ๋อ
อ่าก็นี่ว่า ต่อไปนี้ใครอยากกินสมจุกขึ้นมาไปที่หาดใหญ่มีขายนะครับก็เป็นส้มจุกนี่ก็ถือว่าเป็นส้ม
ครับ
พื้นเมืองของปากใต้นะครับจะปลูกมากที่สุดที่อำเภอนาทวีอำเภอจะนะอำเภอเทพาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับถ้าใครไปปากใต้ขึ้นมาลองซื้อส้มจุกด้วยอร่อยครับ
อืม อืม
อ่านี่แหละข่าวดีไหมล่ะ
โอ้โห ด
อ่าไอ้หน้าหมูก็มีข่าวดีๆ
ี อ่า ผมก็มีข่าวดี
อ่า
นี่บางดลลงไปใต้แล้วใช่ไหม
ครับ
ผมเพิ่งกลับมาจากเชียงใหม่ทางเหนือ
อืม
ตอนนี้บางดลรู้ไหมว่าช่วงกลางคืนนี่เริ่มเย็นอากาศเริ่มมาแล้ว
อ่าใช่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 
นะครับ ที่นี่
โดยเฉพาะตามดอยต่างๆนะ
ตามรอยต่างๆครับ
ปีนี้นะโมนะโครงการหลวงนะโมเคยไปเที่ยวโครงการหลวงบ้างไหมอ่า
อ่านี่ผมจะเล่าให้ฟังบางดล
โครงการหลวงเขามั่นใจว่าปีนี้เขาจะเดินเขาจะไปเที่ยวที่โครงการหลวงอย่างน้อยสามแสนคนนะ
เพิ่ง เยอะมากนะสามสิบแปดโครงการหลวงอยู่ที่ภาคเหนือนะทั้งหมดเนี่ยที่ผมไปมาเนี่ยบางดลไปที่สถานีเกษตรหลวงปางดะ
อ่าเดี๋ยว ใช่ อ๋อ
อยู่ที่อำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่
บางดะไม่จำปาดะนะจำปาดะทางใต้นะบางดะอ่าครับโอเค
ปางดะ ปางดะเอ่อ ที่นี่นะครับเป็นหนึ่งในสี่สถานีของโครงการหลวง เป็นสถานีวิจัย
อืม
ที่นี่บางนนท์โอ้โหเป็นผลไม้ที่ พืชเมืองหนาวเนี่ยเป็นสถานที่วิจัยเนี่ยคืออ่างขางเนี่ยวิจัยสำหรับพืชเมืองหนาวแต่เสมิงเนี่ย
อืม
กึ่งหนาวกึ่งร้อน
อืม
ต้องมาวิจัยที่นี่เพราะความสูงสู้อ่างขางไม่ได้
อืม ปังดะอยู่ที่เสมิง
อยู่ที่เสมิง
นึกถึงเสมิงก็นึกถึงสตรอเบอรี่ทันทีนะ
นะครับ โอ้เสมิงเนี่ยมีตอนนี้เนี่ยมีหลายพันธุ์ที่เป็นพืชเมืองหนาวที่เอามาวิจัยแล้วก็ผสมกับพืชเมืองร้อน
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นไอ้พวก กุ้ยช่ายแต่เป็นพืชผักสมุนไพรนะกุ้ยช่ายพริกแขกพริกหวาน
อืม อืม
ถ้าผลไม้ที่ผลผลไม้ที่น่าสนใจก็ตอนนี้ก็อะโวคาโด
ครับ อืม
ส้มเลมอนเสาวรสหวานแก้วมังกรมะม่วงลิ้นจี่โดยเฉพาะกีวีฟรุตแล้วก็องุ่นไร้เมล็ดตอนนี้นี่นะครับเขา
อื ม
ส่งเสริมให้เกษตรกรในรอบพื้นที่ของสถานีเนี่ยมาปลูกเพราะว่าที่นี่เนี่ยมันมีอะไรที่หลากหลายและน่าสนใจมากโดยการบริหารจัดการเรื่องดินเรื่องปลูกแฝกเรื่องน้ำเรื่องงานวิจัยเนี่ยเยอะแยะมากมาย
นะ อืม ครับ อืม
เดี๋ยวไปฟัง หัวหน้าสถานีเกษตรหลวงปังดะอธิบายให้ฟังว่าที่นี่เขามีอะไรก็คือคุณวิพัฒน์ดวงโพธิ์ ลองไปฟังครับ
เขตร้อนกว่าเนี่ยนั้นพืชส่วนส่วนใหญ่ที่นี่ก็เป็นพืชเอ่อเขตร้อนหรือกึ่งร้อน กึ่งร้อนส่วนใหญ่จะต่างที่อ่างขางที่อินทนนท์ใช่ไหม
อืม
นั่นคือพืชเมืองหนาวส่วนใหญ่เลย
อืม
ที่ต่างกัน ก็เหมือนผมบอกเมื่อกี้คือจุดเริ่มต้นของที่นี่ต่างที่อื่นที่นี่คือจุดเริ่มต้นคือเป็น สถานีขยายพันธุ์พืช
อืม
ครับแต่ที่อื่นคือเริ่มต้นด้วยปัญหาชาวเขา นี่จะต่างที่อื่น
นอกจากองุ่นที่เป็นตัวเด่นๆที่ปลูกและได้ผลผลิตดีในพื้นที่ตรงนี้แล้วยังมีตัวอื่นอีกไหม
ก็ที่เราทำมีองุ่นมีพวกมะเดื่อลูกฟิกเนี่ย
ลูกฟิก
มะเดื่อฝรั่งแต่มะเดื่อฝรั่งก็ยังมีปัญหาเรื่องตลาด
อืม
เนื่องจากคนไทยยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่
ไม่รู้จัก ค่ะ
มีปัญหาเรื่องตลาดนะครับมีพวกส้ม
มะเดื่อฝรั่งระหว่างปลูกที่นี่กับปลูกแถวอินทนนท์แถวขุนยวมขุนวางอันไหนได้ผลผลิตดีกว่ากันนะ
ที่นี่
ที่นี่เหรอคะ
ที่จริงมะเดื่อฝรั่งไม่ใช่พืชเมืองหนาวนะ
อืม
แต่โครงการหลวงเราอาจจะคิดว่าเป็นเมืองหนาวแล้วโครงการหลวงนำเข้ามาเกือบสามสิบปีแล้วมะเดื่อฝรั่งเนี่ย
ค่ะ
เริ่มแรกปลูกที่อ่างขางก็ไม่ได้ผลเลย
ค่ะ
จากอ่างขางก็ลงมาปลูกที่ห้วยลึก ก็ไม่ดีห้วยลึกก็ไปปลูกที่อินทนนท์ที่ปลูกไม่แห้ง
อืม อืม
ก็ไม่ค่อย work เพราะเราไม่ไม่รู้แต่พอมาที่ปังดะเรารู้นิสัยของมะเดื่อฝรั่งมะเดื่อฝรั่งมันมีปัญหาสองอย่างเองครับคือเรื่องของโรคราสลาสนิม
อืม
เจอฝน กับเรื่องของด้วงหนวดยาว
ครับท่านผู้ชมครับสถานีเกษตรหลวงปางด่านก็เป็นอีกหนึ่งของสถานีเกษตรหลวงที่มีอยู่ทั้งหมดสามสิบแปดแห่งในภาคเหนือซึ่งถ้าเกิดท่านสนใจจะไปชมนะครับที่นั่นก็มีที่พัก มีที่พักมีที่ดูงานสารพัดนะครับจริงๆขึ้นมานะหมูนะ
ครับ
เราก็จัดไปดู
อืม
สถานีเกษตรหลวงที่ภาคเหนือเหมือนกันระหว่างวันที่ยี่สิบเก้า
ครับ
พฤศจิกายนถึงวันที่สองธันวาคมเราไปที่ดอยอินทนนท์เกษตรหลวงสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์แล้วก็ไปแม่ฮ่องสอนนะครับถ้าเกิดใครสนใจที่จะไปกับเราสองเกลอนะครับอย่าลืมนะครับ อาสอบถามได้ที่เบอร์โทร
ข้าง
ศูนย์สอง
นี่แหละฮะ ข้างหน้านี่แหละฮะ
ครับ
ครับ
สามสามแปด สามสามห้าหกถึงห้าเจ็ดนะครับสำหรับวันนี้บอกเล่าข่าวเกษตรนั้นก็หมดลงไปแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าเกิดสนใจ ข่าวเกษตรเปิดอ่านหนังสือพิมพ์ KOM CHAD LUEK มีขายมีจำหน่ายทุกวันนะครับสีสีนะครับมีทุกเรื่องราวเกี่ยวกับเกษตรและทำหากินและก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าท่าน มีปัญหาเกี่ยวกับด้านการเกษตร จะให้เราช่วยท่านได้นะครับท่านก็ ติดต่อเราได้นะครับกับเบอร์ที่ปรากฏอยู่ในจอตรงนี้นะครับถ้าเกิดเราตอบไม่ได้ในรายการเราก็จะไปหานักวิชาการที่มีความรู้มาตอบให้ท่านนะครับสำหรับวันนี้นั้น เวลาหมดแล้วแต่ว่ารายการเรายังอยู่นะครับท่านผู้ชมครับช่วงหน้า ภัยของเกษตรกรสักครู่ครับ